สวัสดีครับ วันนี้มาดูพระพิมพ์ใหญ่ พิมพ์นิยม แล้วก็เนื้อนิยมที่เขาเล่นหากันนะครับ ก็ต้องออกขาวอมเหลือง แล้วก็ด้านซ้ายมือขององค์พระนี้จะตัดชิด ที่นักเล่นพระเขาก็นิยมแสวงหาบล็อกแม่พิมพ์ลักษณะนี้กันนะครับ และเนื้อลักษณะนี้นะครับ เขาเรียกว่าเนื้อขาวอมเหลืองนะครับ ตัวนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ เกศทะลุซุ้มนะครับ บล็อกนี่ตัดชิดเลยนะ ตัดชิด ตัดชิดบล็อกหมดเลยนะครับ ซึ่งจะสวยงามนะครับ เป็นพิมพ์นิยม เนื้อนิยมนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นเขาเรียกว่าเนื้อสังขยา หลังสังขยานะครับ นี่นะฮะ เราจะเห็นเนื้อนี่จะมีความมันวาว นุ่มๆ ดูนุ่มนวลตา พระองค์นี้เนื้อค่อนข้างจะสวยงามนะครับ พระองค์นี้สภาพสวยงามนะครับ นี่ องค์นี้ถ้าไปอยู่ที่มือเศรษฐีมีเงินนะครับ ลังใหญ่ๆ ก็ว่ากันนะครับ กล้าพูดได้นะ น่าจะอยู่ที่ 100 ล้านขึ้นนะครับ บล็อกนี้พิมพ์นี้นะฮะ เพราะว่าเนื้อหาค่อนข้างจะสวยงามนะครับ นี่ เส้นซุ้มเห็นไหมครับ จะโย้ โย้แล้วก็ม้วนเลย ม้วนแล้วก็มาทางซ้ายมือนะครับ ถึงข้างล่างเลย แล้วขอบด้านนี้ก็จะตัด เห็นไหมครับ ตัดเข้ามาถึงกึ่งกลางระหว่างข้อศอกซ้ายแล้วจมหายไปเลยนะครับ นี่เขาเรียกว่าบล็อกนิยมนะครับ เดี๋ยวจะติดกล้องขยายเนื้อให้ท่านได้ดูนะครับ ตอนนี้ให้ดูพุทธศิลป์ ความงดงามเนื้อหาขององค์พระก่อนนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยซอกแขนทั้งสองข้างนี้ก็จะลึกเลย เห็นไหมครับ ลึก เนี่ย แล้วหัวไหล่ด้านนี้จะสูงกว่าด้านนี้ เห็นไหมครับ สูงกว่า เห็นไหมครับ เนี่ยสูงกว่าชัดเจนเลยนะฮะ แล้วก็หัวไหล่จะบาง เนี่ยบาง เอกลักษณ์ของกลุ่มช่างนะ ที่ทำบล็อกท่านสมเด็จโตนะครับ หัวไหล่นี้ก็จะโค้ง โค้งมน เห็นไหมครับ โค้งมนเลยนะครับ ส่วนฐานหมอน นี่เห็นไหมครับ ฐานหมอนนี่ก็จะมีร่องนิดๆ แต่ค่อนข้างจะตัน ด้านนี้ตัดตรง ด้านนี้จะตัดเฉียงนิดๆ แล้วก็นะฮะ เยอะขึ้นนิดหน่อยนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์นิยม เนื้อนิยมนะครับ เดี๋ยวจะได้ขยายให้ท่านดูกันชัดๆ ว่าเนื้อที่เขานิยมเล่นหา แล้วก็มวลสารที่มีอยู่ในองค์พระนะครับ นี่ นี่ด้านหลัง ด้านหลังก็จะออกขาวนะครับ แล้วก็ออกเหลืองนิดๆนะครับ องค์นี้เนื้อสวยงามนะครับ เนื้อนิยมนะครับ อันนี้ให้ดูพุทธศิลป์นิดนึงนะฮะ เนี่ยพุทธศิลป์ความงดงามเห็นครับ บล็อกแม่พิมพ์เนี่ยจะคม ท่านลองดูซอกแขนทั้งสองข้างเนี่ยลึกเลย เห็นไหมครับ ลึก เนี่ยลึกสวยงามนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ติดกล้องให้ท่านดูเนื้อหาข้างในขององค์พระนะครับ ครับ อันดับแรกก็จะให้ดูใบหน้าขององค์พระ เราก็จะเห็นเห็นไหมครับ เศษของผ้ากำแพงฝังอยู่ในเนื้อเลยเนี่ย เศษผ้ากำแพงนี่นะฮะ แล้วเนื้อก็จะออกขาวขาวดูนุ่มนวล แล้วก็มีคราบน้ำมัน น้ำมันตังอิ้วนะครับ นี่เศษผ้ากำแพงนะครับ แล้วก็จะมีนี่อีกก้อนหนึ่งนะฮะ เศษผ้ากำแพงเนี่ย นี่นะฮะ นี่ฝังอยู่ในเนื้อสวยงามนะครับ นี่ แล้วท่านดูเนื้อหาของพระฮะ เนี่ยมีการยุบการหดการเหี่ยว นี่มวลสารหลัก เห็นไหมครับ ถ้าท่านเจอนะ ก้อนขาวใสๆอย่างเงี้ย เขาเรียกสารีริกธาตุเนี่ย หรือเม็ดพระธาตุนะครับ นี่ใสสวยงามเลยนะครับ สิ่งเหล่านี้เป็นธรรมชาตินะครับ แล้วนี่ก็มีมวลสารอีกก้อนหนึ่งเห็นไหมครับ เนี่ย ก็มวลสารเนี่ยฝังอยู่ในเนื้อ นี่ก็เป็นก้อนผงครับ ก้อนผงพุทธคุณนะครับ นี่คือเนื้อแท้ พระแท้ ทันยุคท่านสมเด็จโต จะต้องมองเห็นมวลสารเหล่านี้อยู่ในองค์พระ ผุดออกมามันเกิดจากกาลเวลา เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นเม็ดสีเทา เห็นไหมครับ เม็ดคล้ายๆกับเม็ดหินสีเทา นี่องค์นี้ตรงนี้สวยเลยฮะ นี่ฮะ เม็ดขาวใส ถ้ามีมวลสารเหล่านี้อยู่ในองค์พระนะแท้แน่นอน นี่ <coughs> นะสวยงามครับ ตรงนี้ก็จะมีนะฮะมวลสารนะครับ เดี๋ยวค่อยๆไล่ให้ท่านได้ดูเนี่ยครับ เนื้อแท้พระแท้ครับเนี่ย เนื้อของปูนเปลือกหอยจะต้องมีการตกผลึกแล้วดูนุ่มนวล นะครับ ดูนุ่มนวลตา นะฮะ ให้ท่านดูเนื้อกันชัดเจน นะครับ เนี่ยดูตรงหัวเข่าก็จะมีมวลสารฝังอยู่ เนี่ยงดงาม เดี๋ยวดูซอกแขนนะ เนี่ยซอกแขนก็เราก็จะเห็นคราบต่างๆเนี่ย คราบสิ่งสกปรกมันเกิดจากกาลเวลา มันก็จะจับตัวกับ คราบน้ำมันตังอิ้วคราบอะไรต่างๆก็ฝังจับกันแน่นเนี่ย ซอกแขนนี่ลึกเลยฮะลึก เนี่ยหัวไหล่นี่ก็จะบางเนี่ยบาง เนี่ย เนื้อก็จะมีความมันๆวาวๆเห็นไหมครับมันๆวาวๆนุ่มนวล ดูมันวาวๆนุ่มนวลเนี่ยก้อนมวลสารละเอียดนะฮะเนี่ยมีเม็ดละเอียด อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับคราบสิ่งสกปรกนะฮะคราบน้ำมันตังอิ้ว หรือคราบ สิ่งสกปรกต่างๆที่จับนะฮะ อันนี้ก้อนดำ นะครับ เนี่ย ผงสีดำ นะครับ เดี๋ยวไล่ให้ดู ตัวนี้ก็จะเห็นเม็ดก้อนหินสีเทา เนี่ย เดี๋ยวนะฮะเนี่ยเม็ดหินสีเทา หรือแร่ธาตุนั่นแหละครับเนี่ย ฝังอยู่ในเนื้อครับเนี่ยสวยงาม นี่นะฮะ นี่ก้อน เขาเรียกเม็ดพระธาตุ นี่เม็ดพระธาตุเรียกให้มันมีคุณค่าหน่อยเม็ดพระธาตุนะครับ นี่ เนื้อสวยงามครับผมทำไว้มากมายแล้ว อยากให้ท่านได้เรียนรู้ได้ศึกษาเรียนรู้กันให้เป็น เนื้อสมเด็จวัดระฆังถ้าเนื้อนิยม นะครับจะเป็นลักษณะนี้ นี่ท่านจะเห็นเศษพระกำแพงเนี่ย เศษพระกำแพงนี่ก็ เป็นของศักดิ์สิทธิ์นะฮะที่อยู่ในองค์พระเนี่ย ถือว่ามีพุทธคุณ เตรียมล้นแล้วฮะ เพราะอยู่ในมวลสารหลัก ขาวๆนี่ก็จะเป็นเหมือนกับ ที่เขาเรียก เนี่ยเม็ดมวลสาร หรือเม็ดพระธาตุนี่แหละฝังอยู่ แต่ผมเป็นคนศึกษาเรียนรู้นะฮะผมเรียกว่าแร่ธาตุ เขาเรียกแสแร่หรือเม็ดแร่นี่แหละครับเนี่ย มันเกิดจากการตกผลึก กาลเวลาสิ่งที่หมักหมมกันเป็นเวลา100 กว่าปี มันจะต้องเกิดเป็นสายแร่ นะหรือแร่ธาตุที่อยู่ในดินนี่แหละครับที่ท่านนำมาผสมนี่แหละครับ นี่ท่านดูเศษผ้ากำแพงนะ ฝังอยู่ในเนื้อนะฮะนี่ แล้วก็ดูเนื้อผ้าจะออกขาวๆเหลืองๆ เนี่ยเป็นเนื้อนิยม นะครับ ไล่ให้ท่านได้ดูให้ทั่ว ตามซอกลึกนั่นก็เป็นเศษของรักเก่าโบราณนะฮะรักจีนนะฮะเนี่ยหลงเหลืออยู่ตามซอกนี้นะฮะซอกลึกๆเนี่ย ส่องไปลึกๆเนี่ยมันจะออกสี เปลือกมังคุดนะละเลื่อนะครับไม่ได้ดำเหมือนรักไทยนะ เนี่ยซอกที่หลงเหลือนี่คือเศษของรักนะฮะดำๆตามร่องเนี่ย แต่ผมใช้กล้องส่องแล้วนะฮะจะเป็นรักจีนนะฮะออกแดง เปลือกมังคุด ถ้าเราลงกล้องนี้มองไม่ค่อยเห็น นะครับเนี่ยตามซอกเนี่ยจะเหลืออยู่ฮะ ตรงร่อง ของฐานหมอนเนี่ยนะฮะเนี่ย เดี๋ยวดูด้านหลังนิดนึงนะ อันนี้ด้านหลังนะฮะ องค์นี้เป็นหลังสังขยานะครับเนื้อค่อนข้างจะสวยงามนะครับเนี่ย นี่เขาเรียกเนื้อสังขยาเนื้อนิยม เนื้อขาวอมเหลือง เม็ดดำ อันนี้คือเศษพระหัตถ์นะฮะดำๆนี้คือเศษ ไม่ใช่เศษของรักเก่าโบราณนะฮะเนี่ยนะจะออกสีเปลือกมังคุดนะฮะดำๆนะฮะ อันนี้คือรักนะฮะยังเกาะอยู่เป็นบางจุดนะฮะมันหลุดออกไม่หมดนะฮะ นี่รอยปริด้านข้างหรือเขาเรียกว่ารอยหนอนด้น ถ้านี้ละเอียดเนี่ยจะปริน้อยหน่อยเนี่ย ด้านข้างนี้เขาเรียกว่ารอยหนอนด้นหรือรอยปูไต่ นี่นะฮะจริงๆเขาเรียกว่ารอยปริแยกนั่นแหละครับ นี่เศษลักจีนเห็นไหมครับแล้วก้อนเม็ดมวลสารสีเทา เนี่ยอันนี้เศษของลักจีนจะออกสีเปลือกมังคุดเห็นไหมครับเนี่ยไม่ใช่เศษพระหัตถ์นะฮะ คนละอย่างกันนะฮะเนี่ยเขาเรียกว่าเศษของ ลักเก่าโบราณก็จะออกแดงและเลื่อเหมือนเปลือกมังคุดนะฮะนี่นะฮะ นี่นะครับ นี่ บางคนคิดว่าเป็นเศษพระหัตถ์เราดูให้ชัดเจนนะ เนื้อมันจะต่างจากเศษพระหัตถ์นะฮะเพราะมันออกสีคล้ายๆกัน <coughs> นี่นะฮะ เราไปต่อนะครับ นี่สวยงามไหมครับนี่คือเนื้อแท้พระแท้ ทันยุคท่านสมเด็จโตต้องเป็นเนื้อลักษณะนี้นะครับ ถ้าลองดูธรรมชาติของเนื้อหามันจะมีความนุ่มนวล จะมีความนุ่มนวลตามากครับเนี่ย ให้ท่านสังเกตดูให้ดีนะครับถ้าท่านศึกษาพระกันใหม่ นี่คือเนื้อของพระแท้ นะครับ เอาไว้ศึกษาเรียนรู้เผื่อท่านไปเจอตามแผงพระตลาดพระนะครับ เนี่ย ทำไมผมถึงเลือก แร่ธาตุเนี่ยมันจะมีการแพร่กระจายเห็นไหมครับ เนี่ยการแพร่กระจาย เนี่ย ขาวๆขุ่นๆเนี่ย สมัยก่อนเขาเรียก ถ้าเราไม่ได้ศึกษาตามหลักวิทยาศาสตร์เขาเรียกว่าเม็ดพระธาตุจริงๆผมเลือกสายแร่ แต่ถ้าเป็นก้อนผงเนี่ย ถ้าเป็นก้อนผงพุทธคุณเนี่ยมันจะไม่แพร่กระจายเห็นไหมครับ จะอยู่คงสภาพเนี่ยก้อนผง คือถ้าเป็นก้อนผงพิเศษที่ท่านผสมเนี่ยมันจะคงสภาพ ไม่มีการแพร่กระจาย ก็จะอยู่อย่างนี้เหมือนเดิม นะครับถ้าเป็น สายแร่ที่เกิดจาก ดินต่างๆที่ท่านนำมาผสมเนี่ย มันเกิดจากกาลเวลานะครับมันก็จะเกิดเป็นสายแร่ค่อยๆโผล่กระจายขยายตัวออกมาจากผิวด้านในเห็นไหมครับเนี่ย สวยงามดูนุ่มนวลนะครับเนี่ยพระแท้เนี่ยต้องมีนะครับ ถ้าเป็นก้อนผงที่ผมบอกอ่ะ เนี่ยจะอยู่สภาพผงพิเศษจะอยู่สภาพเหมือนเดิม นี่นะฮะจะอยู่เหมือนเดิมนะครับ จะไม่มีการแพร่กระจาย เนี่ย เห็นไหมครับก้อนเทาๆเนี่ย อันนี้คือสายแร่นะครับ นี่ เนี่ยสายแร่มันจะมีการแพร่เห็นไหมครับเนี่ยแพร่กระจาย นะ เกิดจากมวลสารที่ท่านนำผสมนั่นแหละครับดินเจ็ดป่าดินเจ็ดปงดินเจ็ดสระดินเจ็ดท่านั่นแหละครับ ผ่านเวลานาน มันก็จะต้องตกผลึกกลายเป็นสายแร่ นะครับ ไล่ให้ดูนะครับเนื้อหาของพระแท้ นี่นะครับ เราไม่ต้องไปถามใครถ้าเราเรียนรู้เป็นนะครับ เราดูมวลสารเนื้อหาความเก่า ก็จบแล้วครับเนี่ย อันนี้ก้อนผงเห็นไหมครับเนี่ยมวลผงพิเศษเนี่ยมันจะคงสภาพเห็นไหมครับ เนี่ย ถ้าเป็นก้อนผงพิเศษนะที่ท่านนำมาผสมนะ เนี่ยมันจะคงสภาพเห็นไหมครับเนี่ยผงพิเศษเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ย มันจะคงสภาพไม่เหมือนกับ สายแร่หรือเม็ดมวลสารต่างๆเนี่ย นี่เห็นไหมครับเนี่ย อันนี้สวยงามเนี่ย ครับเดี๋ยวไล่ให้ดูเนื้อหาดีกว่านะครับ ท่านน่าจะเรียนรู้กันเป็นแล้วครับ พระสมเด็จวัดระฆังมันดูไม่ยากนะครับ ถ้าเราศึกษาเรียนรู้อย่างจริงจัง ท่านก็มีโอกาสได้พระแท้ ไว้กราบไหว้บูชากันนะครับ นี่ นี่เนื้อหาพระแท้ครับ องค์นี้เป็นหลังสังขยานะครับ เนื้อค่อนข้างจะละเอียดสวยงาม ไม่ค่อยหยาบ เหมือนกับเนื้อตุ๊บตับนะครับ นี่ นี่นะครับ องค์นี้นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่ เนื้อนิยม ถ้าไปอยู่กับลังใหญ่ ผมกล้าพูดได้ครับ พระองค์นี้ไม่ต่ำกว่า100 ล้านนะครับ เนี่ยรอยปีแยกเห็นไหมครับเนี่ยเศษของลักเข้าไปแทรกเห็นไหมครับดำๆเนี่ย อันนี้เศษของลักนะฮะเข้าไปแทรกตามร่อง ฝังอยู่ตามร่องเนื้อเนี่ยครับ ส่วนผิวด้านนอกนี้ก็หลุดล่อนออกหมดจะเหลือนิดๆหน่อยๆให้เราได้เรียนรู้ได้ศึกษา ให้รู้ความจริงว่าพระองค์นี้แท้ทันยุค นะเพราะเป็นลักจีน เนื้อจ้ำๆองค์นี้ผมเคยเอามาแขวนอยู่พักหนึ่งนะฮะ เวลาโดนเหงื่อนะมันจะจ้ำๆเหลืองๆอย่างเงี้ยฮะเนี่ย ผมก็เลยถอดเก็บไว้นะครับ กลัวเสียดายเนื้อพระ นะครับนี่ เนื้อขาวสวยงามครับ เนี่ยเม็ดพระธาตุหรือแร่ธาตุเนี่ยมันมีทุกจุดนะครับ ถ้าองค์ไหนผสมเข้ามาเยอะเนี่ยเนื้อจะมวลสารเหล่านี้จะเยอะมาก นะเป็นปูนเปลือกหอยผสมพวก มวลสารต่างๆดินเจ็ดป่าดินเจ็ดสระดินเจ็ดโป่งนั่นแหละครับมากมาย เนี่ยถ้าขาวๆอย่างเงี้ยเป็นก้อนผงเนี่ยผงพิเศษ ที่ท่านนำมาผสมนะ เนี่ย มันจะเป็นก้อนๆอยู่นะครับ อันนี้น่าจะเป็นเศษผ้ากำแพงฮะแดงๆเนี่ยเศษผ้าหัก แต่ตรงนี้เป็นเนื้อลักนะฮะเนี่ยลักจีนนะเนี่ย ฝังอยู่ในเนื้อเกาะกันแน่นเลยเกาะแน่น เพราะไม่หลุดนะฮะเพราะเกาะฝังเนื้อปูนก็ยึดเกาะกับลักไว้ ทำให้เราได้เรียนรู้ได้ศึกษาเนี่ย ผมใช้กล้องขยายกำลังสูงนะ เนื้อลักนี่จะออกแดงเรื่อๆเหมือนกับเปลือกมงคุดถ้าท่านเคยทานมงคุดนะ เนี่ยอันนี้ก้อนผงเห็นไหมครับผงพิเศษเนี่ย เป็นก้อนๆเนี่ยคงสภาพเนี่ยเขาเรียกว่าผงพิเศษผงพุทธคุณนั่นแหละครับ เนี่ย นี่ มวลสารแท้ในพระสมเด็จวัดระฆัง นะครับ อันนี้ก็เศษของลักนะฮะ เนี่ยลัก เนี่ยลักจีน ฝังอยู่ในเนื้อฮะเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นเศษพระกำแพงเนี่ย แดงๆ เนี่ย เศษพระกำแพง เนื้อสวยงามไหมครับ ถ้าท่านชอบก็อย่าลืมนะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วย จะได้ทำคลิปต่อๆ ไป ท่านได้ดูเนื้อหาพระสมเด็จวัดระฆังกันต่อ ที่เป็นเนื้อแท้ทันยุคท่านสมเด็จโตนะครับ อันนี้ด้านหน้า นี่ใบหน้าสวยงามครับ นี่เดี๋ยวให้ดูเศษพระกำแพง นี่สวยงามไหมครับ เนี่ยไม่ต้องไปถามใครครับ บ่งบอกอายุขององค์พระในเนื้อหาของมวลสารต่างๆ เนี่ยเม็ดพระธาตุ เนี่ยใสๆ เลยนี่ โอเคนะครับ สิ่งที่ผมทำให้ดูทุกวัน ถ้าเป็นประโยชน์สำหรับท่านศึกษาเรียนรู้เนื้อพระสมเด็จวัดระฆัง ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม อย่างน้อยผมก็จะได้มีกำลังใจนะครับ ได้ทำคลิปต่อๆ ไป ท่านได้ดูเนื้อหาของพระแท้ที่ทันยุคท่านสมเด็จโตนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ